ด้านหน้าฮะเชิญเดินตรงเลยนะฮะเดินตรงเลย รับด้านหน้า รับด้านหน้าครับ ไปด้านหน้าลูก ไปรับด้านหน้าลูก ด้านหน้าครับ ด้านหน้าเลย
ปู่เจ้าขาสวัสดีค่ะหลวงปู่ ยังไม่ได้ไปเอารูป
ไปรับด้านหน้าลูกไปรับด้านหน้าด้านหน้าครับผม อร่อยไม่ต้องปรุงเลยครับ
ลูกชิ้นครับลูกชิ้น
ก๋วยเตี๋ยวทะเลครับ
แทรกเข้ามานะครับแทรกเข้ามา
ก็มามาได้เรื่อยๆครับ
แทรกเข้ามานะครับแทรกเข้ามานะครับ
ต่อคิวเรื่อยๆครับ
คิวของตัวเองด้วยนะครับอย่าให้แทรกเข้ามานะครับ
เล็กเลยนะตัวเล็ก
พี่ อย่าแทรกเข้ามานะครับอย่าแทรกเข้ามาเขาต่อคิวกันยาวอยู่นะครับ
รถเดินไปหน้านะครับ
เดินตรงเลยนะเดินตรงเลย
ตรงนู้นเลยครับอยู่ตรงนู้นครับ
คิวอยู่ด้านนู้นนะครับ
แทรกกันนะครับอย่าแทรกกันนะครับ
อย่าแทรกเข้ามานะครับ รับด้านหน้าเลยนะครับรับด้านหน้าเลยนะครับ
เดี๋ยวยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จยังไม่ได้เติมน้ำครับ
สองสวยรับด้านหน้าเลยฮะรับเลย ได้ครับได้ครับใส่ถุงมือเลยครับ รับด้านหน้าเลยนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเค้กหวาน
รับด้านหน้าเลยจ้ารับด้านหน้าเลย
แป๊ะ
ครับเส้น
หัวใจโป๊
อาหารทะเลสดจากแม่กลองนะพี่น้องนะ
หัวใจโป๊พี่
เป็นโดยหลวงปู่อิสระครับจากวัดน้อยนครปฐม
ฟังเสียงกันเลยนะครับ
ไม่เสร็จไม่เสร็จเติมน้ำครับด้านหน้าครับ
เลยนะครับ
ทะเลทะเล
เอาหาเครื่องปรุงให้ช้อนนะจ๊ะ
ไปหน้าเลยครับผมไปหน้าเลยครับ หน้าครับ
อร่อยอยู่แล้ว
เดินตรงเลยนะครับเดินตรงเลย
เดินไปรับหน้านะครับ
เดินตามกันไป ถามหา
ไม่ต้องห่วงครับหลวงปู่ปรุงทุกถ้วยครับผม
หลวงปู่
เดินหาพี่อ้วนด้านหน้าเลยนะครับผม
แปลงไว้ในห้องเย็น เชิญครับเส้นหมี่ครับเส้นหมี่ทะเลครับเส้นหมี่ทะเลแถวกั้นมาแล้วเลยพี่น้องแล้วต่อแถวได้เลย ถ้ามาเส้นหมี่
รับเดี๋ยวต่ออย่าแทรกเข้ามานะครับมันคนละคนละแถว
รับด้านหน้านะครับ
ถ้ามีแทรกคิวเข้ามาคนอื่นก็ต่อแถวยาวอยู่นะครับ
ด้านหน้าเสียงอย่าหายครับเสียงอย่าหาย
แทรกคิวเข้ามานะครับ
รับตามเสียงเลยนะฮะตรงไปเลยตรงไปเลยเดินหน้าตรงเลย
เส้นหมี่ทะเลร้อนๆจ้าเชิญเข้าแถวมาเลยนะจ๊ะอร่อยครับอร่อยมาเบาท้องช่วงบ่ายยามเย็นนะจ๊ะไม่หนักท้อง
หลวงพ่อคะนมัสการ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ทะเลเส้นหมี่ทะเลจ้า
รับด้านหน้านะครับรับด้านหน้าเลย กระเทียมเพิ่มด้วยนะครับกระเทียมเจียว
จ้าต่อแถว
มาเลยฮะก๋วยเตี๋ยวสดๆใหม่ๆร้อนๆนะครับ ปรุงโดยหลวงปู่พุทธอิสระครับมาเองเลยตัวจริงเสียงจริง ถ่ายรูปกันเสร็จก็กินก๋วยเตี๋ยวกันก่อน
อร่อยไม่ต้องปรุงเลยนะครับ
หันมาที่หันมา
ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่
หอมจากอีกตั้งหอม
วัดอ้อน้อยนครปฐมจังหวัดเลยนะจ๊ะ
หอมหน่อย
เดี๋ยวเราออกมาเลยพี่
มาที่งานหลวงพ่อเราโดยเฉพาะ ให้พี่น้องได้ชิมกันรับประทานกันท้องยามบ่ายยามเย็นจ้า
รับด้านหน้าเลยนะครับรับด้านหน้าเลยนะครับ
ตั้งโอด้วย
น้องรับเดี๋ยวเราออกนะครับออกเลยครับ
หั่นหั่นบางๆหน่อยบอกให้หั่น
หั่นบางๆเล็กๆหน่อยนะครับตั้งโอก
ระเทียมมาให้ผมเนี่ยกระเทียม
อ้าวกระเทียมเจียวเติมหน่อยนะครับแป๊บนึงครับแป๊บ
รับด้านหน้าลูกรับด้านหน้าตรงนี้พิเศษ
รับจะเอาลูก
ฟังแม่หน่อยฟังแม่หน่อย
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเครื่องปรุงและช้อนๆ
ตามแม่ดี
เส้นหมี่ทะเลร้อนๆจากวัดอ้อน้อยหลวงปู่พุทธอิสระท่านเคยเห็นไหมนะ
มาเก็บเหรอครับเก็บมาเก็บเหรอ
ไปหน้าเลยครับ
ปกติแล้วนะ
หน้ากันแล้ว
น้ำหกใส่
พระนะวันนี้พระทำให้เรากินแล้วโชคแล้วแม่เอ้ยเข้าแถวก่อน
น้ำหกใส่กระโปรง
เข้าแถวก่อนร้อนร้อนอุ่นท้องหนักท้องยามบ่าย
ตามเสียง
มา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 ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ทะเล อาหารทะเลสดจากแม่
ถูก เดินไปหน้าเลยครับเดินไปหน้าครับ
รับด้านหน้าลูก
รอบสองได้เลยรอบ
เสร็จแล้วอยู่ข้างหน้าแล้วครับ
รับด้านหน้าเลยนะครับ
เขาหยิบนี่เราไปปรุงข้างหลัง
เสร็จแล้วเดินต่อเลยเดินตรงเลยนะครับ
เส้นหมี่ครับเส้นหมี่ทะเลครับอาหารทะเลเส้นสลัดปรุงเองเลยนะเออปรุงเองเลยปกติเราตักมาไม่พลาดกินพลาดไม่ยอมกินแค่นี้
เดี๋ยวไหมคุณจะกินไหม
อ้าวรับได้ที่ไหนฮะประกาศด้วยครับรับได้ที่ไหน
ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ทะเลร้อนๆจ้าเดินเลยแม่เอ้ย
เดินเลยนะครับรับด้านนี้เลยนะฮะรับด้านหน้าเลย ครับนู่นครับ รับด้านหน้าเลยนะครับคุณป้าครับ เดินด้านหน้าเลยนะครับคุณลุง
เส้นหมี่
ฝีมือหลวงปู่ฮะชิมกันดูเลยฮะชิมเลย
วัดท่อน้อยนครปฐมปรุงเองเลยนะจ๊ะ เชิญครับเชิญครับเชิญครับแวะเข้าแถวต่อคิวกันก่อนร้อนๆท้องยามบ่ายยามเย็นครับ
รับด้านหน้านะครับรับด้านหน้าเลยนะครับ
มาแล้วโอ้ยแถวยาวเหยียดเลยนั่นน่ะ
รับด้านหน้านะครับรับด้านหน้านะครับ
พอเพียงครับพอเพียงมีอยู่ เจ็ดพันห้าร้อยชาม พอเพียงมามามาขยับแถวเข้ามา
รับข้างหน้านะครับรับรับข้างหน้า รับข้างหน้ารับข้างหน้า
อันนี้ปรุงรสเฉยๆรับข้างหน้ารับข้างหน้า
ไปเลยครับเดินเลยครับเดินเลยเดินเลยเดินเลยครับเดินเลยครับ
รับแล้วเดินต่อเลยนะครับขอบคุณครับ
ยังครับรับด้านหน้าครับผม
รับข้างหน้านะครับ
รับด้านหน้าครับรับด้านหน้าเลยครับ
ครับ ขอให้หลวงพ่อ ประเทศไทยนะครับครับ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ทะเลร้อนๆครับ
ก๋วยเตี๋ยวทะเลนะฮะ
ครับจะพยายามครับ
สดใหม่ๆครับ
ร้อนอุ่นท้องยามบ่าย
เอาน้ำถวายพระหน่อย
น้ำถวายพระหน่อยครับ
น้ำเย็นๆถวายพระหน่อย
ที่เอามาวาง
หลวงปู่พุทธอิสระวัดท่อน้อยนครปฐมนะครับท่านนำมาปรุงเองเลย
ข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลยนะข้างหน้าเลย
พวกเราได้รับประทานครับเชิญครับ
เดินตรงเลยครับรับด้านหน้าครับ
ต่อแถวเลยจ้า ถ่ายรูปก็ได้นะจ๊ะพี่ถ่ายรูปก็ได้นะเดี๋ยวเรา
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ่ายรูปได้นะ
ข้างหน้าเลยนะครับข้างหน้านะครับข้างหน้ารับข้างหน้ารับข้างหน้า
แล้วมันจะไม่ตีกันเหรอ
ครับเส้น หมี่ทะเลครับต่อแถวได้เลยครับ
ระวังอย่าลืมก๋วยเตี๋ยวในมือนะครับ ข้างหน้ารับข้างหน้านะครับ
มีเชิญรับด้านหน้าเลยนะครับเดินตรงไปเลยนะครับ
เลยนะ
เดินตรงเลยนะครับรับกับคุณพี่สุดหล่อด้านหน้านี่เลยนะ
ต่อแถวเลยจ้า ต่อแถวเลยพี่น้องครับเชิญครับ
รับด้านหน้ารับด้านหน้า
ถ่ายรูปเฉยๆนะครับ ถ้าจะกินต่อคิวนะครับ
อยู่ไหนต่อแถวตรงไหนพี่บัว
เดี๋ยวไปรับด้านหน้า
ครับ ด้านหน้านะครับรับด้านหน้าเลยนะครับ
เส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ทะเลครับก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ทะเลต่อแถวเลย ร้อนๆครับอร่อย มีปลา มี มีหอยมีลูกชิ้นปลาเนื้อปลาสดๆนะครับอาหารทั้งหมดทะเลสดนะครับจากแม่กลองนะพี่น้องนะ
ถ่ายได้ครับ
แวะก่อนร้อนๆร้อน
แค่นี้ครับแค่นี้
ต่อแถวแถวไหน
ด้านหน้านะครับด้านหน้าครับ ยังไม่ได้รับ
ปลาก็กินได้ไข่มุกก็กิน
รอรอ
ครับ
มาตรการเจ้าค่ะ อร่อยไหมของพระอาจารย์อ่ะ
เอาสักถ้วยไหม
ทำงานก่อนพระอาจารย์
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาจ้ะเดี๋ยวมาจ้ะ อ่ะทิ้งขยะกับโทระถูกรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ ขอถ่ายรูปได้จ้ะ
ทะเลร้อนๆครับ
ผมมาเอง
อร่อยที่สุดในสามโลกครับผม
รับด้านหน้า
ยังยังครับด้านหน้าครับด้านหน้าครับ รับด้านหน้านะครับรับด้านหน้านะฮะตรงนี้ปรุงอยู่นะครับ รับด้านหน้าเลยจ้ารับด้านหน้าเลย
รับด้านหน้ารับด้านหน้า
ครับก๋วยเตี๋ยวครับเชิญครับร้อนๆครับ
เนี่ยครับแถวนี้แหละครับ แต่ต่อต่อตรงนู้นอ่ะไม่ไม่ไม่ไกลครับกิโลนึง
รับด้านหน้า
สดใหม่ๆนะครับ
มามาเลยต่อแถวเลย
ไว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 
แถวขยับเข้ามาครับ เส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำทะเลนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวน้ำทะเลเส้นหมี่หลวงปู่พุทธอิสระวัดท่อน้อยจ้า จากนครปฐม
เดินตรงไปเลยครับ ด้านหน้าครับ
เชิญเลยครับพี่น้องเชิญเลยครับ
ตามเสียงไปเลยครับ
ก่อนจ้า เชิญครับเชิญไปรับ
ขออนุญาตเดินตรงด้านหน้าเลยนะเดินตรงด้านหน้าเลยนะครับได้เลยนะครับ
ด้านหน้าครับ
กระเทียมเจียวเพิ่มหน่อยครับ
ถือแป๊บนึง ถือแป๊บนึง ถือแป๊บนึง
เดินเดินรับด้านหน้าเลยนะครับรับกับพี่ผู้หญิงเลยนะครับ รับกับพี่ผู้หญิงได้เลยครับ
รับด้านหน้าหลบเดินไปข้างหน้า
เดี๋ยวน้ำใสทะเลนะครับเส้นหมี่ทะเลหลวงปู่พุทธอิสระวัดอ้อน้อย
เดินตรงเลยนะฮะเดินตรงเลยนะครับเดินตรงเลย
วัดอ้อน้อยจากนครปฐม
เดินรับตรงนู้นครับ
แจกให้กับพวกเรา
แล้วโปรมาตรการครับ
ครับครับ แวะกันก่อนต่อแถวกันก่อนพี่น้อง
ตรงตรงเลยครับตรง
รับด้านหน้านะครับ
นู้นเลยนะครับ อยู่นู้นนะครับอยู่นู้น
อร่อยไม่ต้องปรุงเลยครับ
ไวครับไว
เดี๋ยวเส้นหมี่น้ำใสครับ
ข้างหน้าลูกข้างหน้า
เข้าแถวเลยครับเข้าแถวเลยครับ
เข้าแถวนะครับเข้าแถวนะครับเข้าแถวนะครับ ครับด้านหน้าเลยครับ
ครับท้ายแถวอยู่ใกล้ๆนะครับท้ายแถวอยู่ใกล้ๆ
ก๋วยเตี๋ยวทะเลจ้า
เตี๋ยวทะเลฮะมากันใหม่ๆเลยทำกันสดๆครับ
พี่พี่ พี่เดินน้องเดิน
ไม่รับครับ ไม่รับครับไม่รับครับ
ไม่รับตังค์
ไม่รับครับ
ไม่รับตังค์ครับตามป้ายครับ
พ่อ
ไม่รับปัจจัยครับ
ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วทานก๋วยเตี๋ยวกันต่อ
ตรงไปเลยครับ
ไม่ต้องเอาตังค์มาให้นะจ๊ะ
ตรงไปเลยครับตามเสียงไปเลยครับ
อนุโมทนาบุญนะครับ
เดินตรงไปเลย เดินตรงไปเลยครับ
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งวาง
เดินเลยครับเดินเลยเดินเลยครับ ครับครับอย่าใกล้มากครับ โอเคครับออกเลยครับ
ตรงไปเลยครับ
หลวงปู่พุทธอิสระครับ
อยากกินได้นะครับ
รับข้างหน้าพี่รับด้านหน้าครับเองตรงนี้ปรุงปรุงรสครับ รับด้านหน้าครับมองตรงไปครับ มองตรงไปอร่อยแน่นอน
ครับหลวงปู่ทุกการครับ
รับด้านหน้าลูก
เดินตรงตามเลยครับอร่อยแน่นอน
มาเลยครับไปแถวตรงนี้นะครับ
เดินเลยครับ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 เดินได้เลย
ด้านหน้า
รับด้านหน้าครับรับด้านหน้ารับด้านหน้าด้านหน้าครับด้านหน้าครับรับด้านหน้าครับ
เอาชีเอาคนด้วยเหรอ
ในกิจก็อร่อยนะครับ
หน้าครับข้างหน้าครับครับข้างหน้าครับ
ไปเลย
ไม่มีคิวแล้วนะครับ
ไปด้านหน้า
ครับด้านหน้าครับด้านหน้าครับด้านหน้ารับด้านหน้า
ด้านหน้าเลยครับตรงไปด้านหน้าเลย
ขอกระเทียมหน่อยครับ
เทียมเจียวเพิ่มนะครับ
หน้าครับหน้าครับ
เนี่ยเข้าได้เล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 ย
ได้เลยนะครับ
เข้าได้เลยเข้าได้เลย
พี่ย้ายเข้าตรงนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้อมอ้อมมาเข้าตรงนี้นะครับ
ด้านหน้าครับ
ถ้าเอา
ตรงนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำครับด้านหน้าครับด้านหน้าเลยรับกับพี่ผู้หญิงด้านหน้าเลยใส่น้ำด้านหน้าก่อนครับ
ตรงนี้ครับ
ด้านหน้าเลยนะฮะเชิญด้านหน้าเลยนะครับ
รับข้างหน้า
อย่าหยุดแถวนะครับอย่าหยุดเลยเดินตรงเลย
รับข้างหน้าครับ
อย่าให้แทรกเข้าตรงนี้ครับถ้าแทรกเข้าตรงนี้แล้วมันจะยุ่งหมดแล้วครับให้เขาลอยมาตรงนี้ให้เข้าตรงนี้เลย
ด้านหน้าครับรับด้านหน้า
เดี๋ยวเลยจ้า
ตรงมาเลยครับตรงมาเลย
นี่แถวนี้นี่เอง
มามาปรุง
เดินเดินตรงเลยนะครับเดินตรงเลยนะครับผม
เข้าแถวเลยครับอ้อมหลังผมเลย
ตรงมาเลยครับตรงมาเลย
รับด้านหน้านะครับขอบคุณนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวของหลวงปู่นะ
อ่าเข้าแถวนะครับเข้าแถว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 
ตรงมาเลยครับเติมน้ำก่อนค่อยรับครับ
รับข้างหน้าลูกรับข้างหน้า
ครับตรงมาเลยครับตรงมาเลยตามเสียงไปเลยครับ
เข้าแถว
ตามเสียงไปเลย
เอา
ไปเลยน้องตามไปเลย
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไปรับด้านหน้าเลยครับรับด้านหน้าเลยครับ
เนี่ยครับเข้ามาเลยครับ
เดินตรงไปเลย
ใช่ครับเข้ามาเลยครับ
ตรงไปเลยครับ
ที่
ด้านหน้าด้านหน้าครับ
เดินไปข้างหน้า
ใช่
ครับข้างหน้าเลยครับข้างหน้าครับ
สิบสองได้นะ
ไปครับข้างหน้าครับข้างหน้าครับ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  รับข้างหน้าเลยครับ รับข้างหน้าครับรับข้างหน้าครับ
เติมมาหมึกหน่อยฮะเติม
รับข้างหน้าเลยครับรับข้างหน้าจ้า
ใครชื่อพิมพ์ใครชื่อพิมพ์ อ่าใครชื่อทีมครับใครชื่อทีมส่งเสียงหน่อย
โอเคโอเคครับ ข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลยครับ
เดี๋ยวนะครับ
ไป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 ครับ
เดี๋ยวนะครับ
ครับ ได้ครับ
ครับเดินตามไปเลยครับเดินตามไปเลย
อ้อมอ้อมหน่อยครับอ้อมแค่นี้เองแถวนี้แค่นี้เอง
อ้อมอ้อมมันเข้าตรงนี้ดีกว่าพี่อย่าแทรกมาตรงนี้ทำไม
ปลาหมึกชิ้นเดียวนะครับปลาหมึกชิ้นเดียว
ครับข้างหน้าเลยครับ
ชิ้นเดียวนะ
เดินข้างหน้าเลยครับเดินข้างหน้าเลยครับ เดินข้างหน้าเลยครับ หน้าเลยครับข้างหน้าเลยครับ
เดินนะครับเข้าเลย
ข้างหน้าเลยครับข้างหน้าครับ
เดินไปเลยนะครับเดินไปเลยครับ ระยะ เดินไปเลยนะครับเดินเลยนะครับ
ตรงนี้ฮะ
นะครับ
เข้าข้างอ้อมข้างหลังนะครับอ้อมข้างหลังหน่อย
รับข้างหน้าลูกรับข้างหน้า
หอมมาหอม
นี่นะครับ
อร่อยนะครับก๋วยเตี๋ยวทะเลนะครับ
เลย
ปรุงเอง
แถวไม่ยาวแถวไม่ยาว
เองนะครับ นั่นนะครับ
เดินตามไปเลยครับ
ตามไปเลยครับผม ทะเลครับ
ตามเลยครับ
ตามเลยครับ
ขึ้นไปเพิ่มครับ